แล้วดูหลายๆแล้วเจ็บคอแล้วบอกเลย
ด้านนี้มันบ่เจ็บเด้อด้านนี้ ด้านนี้มันบ่เจ็บเด้อ
เจ็บคอแล้ว เขาก็บ่
ไว้ให้ตาบอด
เราบ่อยากให้ดูด
บ่
แล้วบ่ค่อยอยากให้ดูแล้วเจ็บคอแล้ว
บ่เจ็บแต่ว่าตาบอด
อืม
วายหายใจ
อืมอืมอืม
จ้างไม่ห้างนั่งมัน
ถ้าเขาบอกว่าจะเกิดเขาว่าให้ไปหาโลดได้เขาว่าให้เอิ้นไปเอิ้นหมอ
เลือด
มื้อนี้มื้อนี้ไข้น้อยๆ
โอ้โหจุ๋ม ส่วนเต็มเลย
ก็เต็มกัน ไข้
อีกเทือแล้วเต็มเลย ไม่ปาก
ไข้น้อยเพิ่นว่าไข้น้อยไข้สามสิบแปด
อาปากไม่อาปากไม่อาปาก
ไม่
อาปาก
ไม่
อาปากนี้มันก็เป็นเสลดอยู่ในเต็มเลย
เป็นบังกันป้องกัน
ฮะ เขาบอกเอาผ่ากอดมาให้กับสำลี เขาบอกเอามาให้
เขาบอกมาให้
อืม
ใหญ่
เอาเอาเอา เอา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 แผลนั่นเหลือหน่อยลงแล้ว